ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ทินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้า ครับ ตอนนี้สามารถไปดูรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai แล้วก็ดูได้ แล้วในนั้นจะมีรายการสองหมอยกกำลังห้าที่ผมออกกับท่านสววรินทร์เทียมฉลาด เป็นรายการเรื่องดวงเมือง กฎหมาย สมุนไพรไทย นะ ซึ่งจะให้ความรู้พอ ที่มีประโยชน์สำหรับพวกเรา ดูซ้ำๆได้ครับ จะได้จำได้ อย่าลืมใส่หน้ากากออกนอกบ้านนะ เอาละทีนี้เมื่อกี้นี้ผมเริ่มเริ่มเรื่องวัคซีน ว่าจริงๆอ่ะถ้าฟังดู จะเห็นว่าผมเริ่มสงสัย เริ่มสงสัยบริษัทที่ผลิตวัคซีนในอเมริกา มันจะมารูปเดียวกันกับอุบายขายโรคไหม นะ แล้ววัคซีนพวกนี้ ยังไง การทดลองวิจัยไปถึงไหน ท่านกำลังใช้พวกเราเป็นตัวทดลองไหม ตอนนี้ที่ผมดูแล้วผมตกใจที่สุดเลยก็คือว่า วัคซีนที่มาประกาศใช้ในภาวะฉุกเฉินเนี่ย ปีเดียวใช้เลยเนี่ยแล้วมาปีนี้ พบว่ามีรายการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นะครับ เยื่อร่วมเยื่อ หุ้มหัวใจอักเสบ ก็เป็นการที่ พบละว่าเกิดจากเจ้า วัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ แน่ๆ แน่ๆละแต่ว่า อย่างน้อยนะเป็นไม่กี่คน ถ้าเทียบกับวัคซีนที่ใส่ออกไปเป็นล้านล้านโดส ใช่ไหม ก็ไม่ว่า ก็ไม่ว่ากัน ทีนี้มาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่า เจ้า อเมริกาเริ่มประกาศ ว่าเจ้า โอมิครอนมาใหม่ มันต่อต้าน สร้างภูมิต้านทานได้ ทำให้ภูมิต้านทานได้น้อยควรจะฉีด booster เข็มสามเข็มสี่ เฮ้ย ทำให้ประเทศไทยต้องไปซื้อวัคซีนเตรียมไว้เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งล้านโดส ก็จะฉีดให้คนห้าสิบล้านคนเนี่ย คนหนึ่งสองเข็ม ถ้าคนหนึ่งสองเข็มนี่ก็ เรื่องใหญ่นะครับ ก็เกิดปัญหาว่า พวกฉีดแอสตราแล้ว ฉีดได้ไหมไอ้นู่นไอ้นี่ก็คุยกัน คุยกันก็ เกิดการถาม ถามไถ่กัน แล้วก็เกิดเนี่ย เกิดวิวาทะของหมอทั้งหลาย ที่บอกว่า expert ความคิดของ expert เป็นความคิดที่เชื่อถือได้น้อยที่สุด จริงๆ พูดว่าอย่างนี้จริงๆเลย เพราะว่าท่านพูดแบบท่านไม่มีผลวิจัยเลย ท่านคิดว่า ท่านคิดว่า เพราะอย่างนั้น แล้วพวกที่ท่านคิดว่านี่ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการใช้วัคซีนพร่ำเพรื่อ ใช่ไหมอ่ะเราก็มาบอกว่า ตอนนี้เจ้าโอมิครอนเผยซีมันแพร่เชื้อได้เร็วอย่างแน่นอนเลย ไม่มีใครเถียงนะ ในอเมริกาบอกว่าเจ้าโอมิครอนแพร่แพร่เชื้อได้ดีกว่าเร็วกว่าเดลต้า หนึ่งจุดหก เท่านะครับ แล้วก็ยังบอกว่าในอังกฤษก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วอาการของโอมิครอน คืออาการปวดหัว อ่อนเพลีย คัดจมูก เจ็บคอจาม แยกไม่ออกจากไข้หวัดใหญ่เลยนะ นะครับ แต่ตอนนี้มันก็แพร่กระจายไปทั่วแล้ว แล้วก็พบว่าโอมิครอนเนี่ย มันดื้อต่อวัคซีนที่เราใช้อยู่ ที่เราใช้อยู่ คือมันตอบสนองต่อวัคซีนไม่ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เนี่ย ก็บอกว่า ที่อิสราเอลที่เนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ว่าฉีดเข็มขาเข็มที่สามไปแล้ว ก็ยังติดเชื้อโอมิครอนได้ <laughs> อย่างนี้มันก็ยังไง ก็เกิดอย่างเนี้ยความความเข้าใจของ expert ก็บอกว่า เพราะว่าเจ้าวัคซีนนี่มันไปที่เราออกมาเพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานต่อเจ้าหนามของโควิด สิบเก้า แต่ที่เจ้าโอมิครอนเนี่ย โอมิครอน มันสร้างหนามใหม่ตั้งเยอะแยะ แล้วมันต่อต้านวัคซีน คือภูมิต้านทานร่างกายหาไม่เจอว่างั้นเถอะนะ ทีนี้ก็เกิดว่า ในขณะนี้ ในขณะนี้ ยังไม่มีวัคซีนตัวไหนเลยที่สร้างภูมิคุ้มกัน ที่สร้างภูมิความภูมิคุ้มกันต่อโอมิครอนได้ ยังเลยนะ ทีนี้แล้วยังไง เพราะว่าอย่างนี้ วัคซีนที่เข้าไปนอกจากถูกรับเข้าไปในร่างกายแล้วออกฤทธิ์ได้เร็วๆและต้องมีประสิทธิภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ขณะนี้วัคซีนอย่างนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเจ้าโอมิครอนมันก็ยังสามารถระบาดไปได้อย่างรวดเร็วอย่างเก่า แต่มันดีอย่าง จนป่านนี้ยังไม่ได้หาคนที่เสียชีวิตจากโอมิครอนได้เลยนะ ยังเลยครับ ก็ทำให้เรา ว่าไม่มันยังไงกัน นะ ในวารสาร เจ เอ็ม เอ เนี่ยบอกว่าการติดเชื้อจริงๆเนี่ยนะ หลังจากฉีดโอมิครอนไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ายังไม่ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนแต่มีที่ฮ่องกง เอาเจ้าเชื้อนี้ไปเพาะ อยู่ในเนื้อเยื่อของ ปอดและเนื้อเยื่อของทาง ทางเดินหายใจ พบเจ้าพบเจ้าสายพันธุ์โอมิครอนมันเติบเจริญเติบโตในแขนงหลอดลมคือบองคัสหลอดลมน่ะ ได้มากกว่า พวกเดลต้าได้เยอะเลย แต่ว่าพอไปเพาะในถุงลม โอ วี โอ ไล เนี่ยครับ มันน้อยกว่าสายเดลต้าถึงสิบเท่า ไอเนี้ยก็บอกให้รู้เลยว่าเจ้าโอมิครอนเนี่ยนะครับ มันติดเร็ว คือไอคอกไอแคทเร็ว แต่ว่าหนักขนาดปอดบวม ไม่มี นะครับไม่มี ทีนี้เราก็มาบอกว่าเราจะทำยังไง ก็เกิดอย่างที่เราว่านี่ ถ้าเราติดเชื้อโอมิครอนตามธรรมชาติ ภูมิต้านทานของร่างกายที่ที่เรียกว่าอะมิโนโกลบูลิน G อะมิโนโกลบูลิน M นะครับ จะติด ถ้าติดเชื้อนะเองนะร่างกายมันสร้างภูมิต้านทานได้ แต่ถ้าเราฉีดวัคซีนเจ้าเชื้อพวกนี้มันไปสร้างอยู่ในกระแสโลหิต ทีนี้ก็เกิดว่าแล้วเราจะไปฉีดเข็มสาม เพื่อป้องกันโอมิครอนเนี่ย ฉีดทำไม เพราะว่า ยังไม่มีผลว่าฉีดแล้วมันได้เท่าไหร่ นะครับ ในอังกฤษเองเนี่ย อังกฤษก็เริ่ม บอกว่า เขามีคนไข้อยู่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน นะครับตรวจเจอเนี่ยนะครับ แต่ว่า หกหมื่น เนี่ย ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนแล้วทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนเนี่ย มาโรงพยาบาลด้วยโรคอื่นนะ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนเสียชีวิตไปสิบแปด คนก็เรียกว่าอัตราตายอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง และก็ยัง พบว่าเป็นการตายด้วยโรคอื่นอีกด้วยนะ ไม่สามารถแยกได้เลย ว่าตายเพราะโอมิครอน นะ ในอเมในอเมริกาใต้ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน นะครับพบโควิด หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คนคือเป็นผลบวกอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ คือคือตรวจคน ห้าหมื่น เจอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะ แต่มีคนตาย สามสิบห้า คน สำคัญว่าคนตายพวกนี้ไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าตายเพราะโอมิครอน เนี่ย ก็เพราะอย่างนี้เราก็ยังไง นะ เอาดู ดูออสเตรเลียอีกประเทศหนึ่งก็ได้สี่สัปดาห์นะ ออสเตรเลียยืนยันแล้ว ว่า ห้าพัน สองร้อยหกสิบหก เคสนะในออสเตรเลียเนี่ย ยังไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเป็น โอมิครอนที่เกิดเองในออสเตรเลียหรือเอามาจากต่างประเทศ สำคัญ ใน ไอ ซี ยู ไม่มีคนไข้โอมิครอนเลย ไอ้อย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องราว ที่เราต้องคุยกันนะเนาะ ว่าจะยังไง นะ อัตราการตายจากโอมิครอนมันน้อยมาก ศูนย์เกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโอมิครอน ด้วยเข็มสามเข็มสี่ เฮ้ย <laughs> เราอาจจะต้องคิดด้วย ว่าอย่างไร ว่าอย่าง นะ ตัวผมเองเนี่ยผมฉีดแอสตราเซเนกาไปสองเข็ม สตางค์เขาบอกว่าครบสามเดือนแล้วควรไปฉีด ปัญหาของผมคือว่าเขาจะให้ผมฉีด จะ messenger อาร์ เอ็น เอ ไอ้อย่างนี้สงสัย ต้องคิดสามรอบห้าห้ารอบเลยนะ อายุเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าแล้ว อาจจะใส่หน้ากากสองชั้นดีกว่ามั้งเนาะ อันนี้เราไว้ถึงเวลาวันวัน วอเวลานอนแล้วผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ พวกหมอกันเองก็คุยกันเหมือนกันแหละ ว่าจะทำยังไง นะอ่ะ เสร็จแล้วมาพูดหนักๆเรามาเล่าเรื่องเรื่องนี้ของเราดีกว่า ปุ๊บนะครับ ในหัวข้อหนึ่งของ ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ ที่เราพูดออารมณ์ เราบอกว่าอารมณ์มันทำร้ายร่างกายได้นะ มีคนก็ทำรูปสวยๆมาให้ดูผมว่ามาให้พวกเรา ดูรู้ไว้นะหนึ่ง ความโกรธ ความโกรธมันจะทำร้ายตับ มันทำร้ายตับจริงๆนะ นะมันทำลายตับเลยแหละ เพราะว่าพอโกรธแล้วอ่ะ เราต้องสร้างฮอร์โมนแห่งความเครียดอะไรเยอะแยะสร้างที่ตับหมดเลยครับ ตับทำงานเยอะๆมันก็เหนื่อยนะ ความเศร้าความเศร้ามันทำลายปอด ความเศร้านี่มันทำลายปอดจริงๆนะ เศร้า เราเริ่มหายใจสั้นเข้าสั้นเข้านะ หมด คือทำอาการเหมือนจะลืมหายใจ ปอดก็จะเสียหายนะ ความกังวล ยังไงว่าอะไรว่า น้ำย่อยในกระเพาะมันก็ออกมันก็จะทำร้ายกระเพาะ นะครับความเครียด ความเครียดก็มีการทำให้ใจสั่นเนาะ ทำให้ใจสั่น ทำให้หงุดหงิด ทำให้สมองมัน สับสน มันก็ทำลายทั้งหัวใจทั้งสมองถูกไหม ความกลัวความกลัว มันก็ทำลายไตสินะครับ ใครเคยกลัวผีจนฉี่ราดไหมล่ะ อ่ะ ไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ น่าจะเล่าให้กันฟัง นะ ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอก็เลยบอกว่า ต้องระวังอารมณ์ นะ ทั้งหมดเนี่ย ต้องอย่าโมโห อย่าไป คิดมากเศร้าสร้อย กังวลเกินเหตุ เครียดไปทั่วนะ ไม่ควร <laughs> เราก็ว่ากันไปเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ไหมครับ นะ ก็มาถึงวันเวลา ที่เราจะรู้ วัน สิ้นเดือน สามสิบวันศุกร์นะครับ ผมทำเทปไว้แล้ว เป็นเทปที่น่าติดตามดูหน่อยแล้วกัน ก็เป็นหลักชัยที่จะ ทำวางชีวิตที่จะเดินไปข้างหน้า อย่าไปกังวลอะไรมาก อย่าหลงเป็นเหยื่อ พึ่งคำสั่งสั่งคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้มากเข้าไว้ นะกาลามสูตรคิดไว้ อย่าเชื่ออะไรมากโดยเฉพาะ สื่อกระแสหลัก ตอนนี้มันมีสองพวก เขียนไปคนละข้าง ก็ คุณหมอเขาก็บอกว่า นะ ว่าผู้เชี่ยวชาญพวกเอ็กซ์เพรสเนี่ย ฟังหูไว้หูอย่าเชื่อทีเดียว อย่าหมอคนนู้นว่าอย่างนี้เอาเลยอย่าอย่าอย่า นะตอนนี้เรามีหมอคนนู้นว่าคนนี้เราฟังอีกหมอหนึ่งดูที่เขาว่าไง เสร็จแล้วเราก็มานึก เฮ้ยยังไงวะ <laughs> แต่ทีนี้ถ้าเอ้ยอย่างนี้ก็อย่าลืมว่าถ้ากังวลมากนะ ถ้ากังวลมากมันก็เนี่ยนะ มันจะทำให้กระเพาะเราเป็นโรคกระเพาะได้นะ เอาเอาพอเหมาะพอควรนะนะครับ ผมว่านะ อย่าไปคิดมาก อ่ะวันนี้ Pongpuai จบแค่นี้ครับ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ